พวกเกมแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ID เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ
Hours till I land, have me out like a light, ayy, like a light, like a light. Look through the flight, like a light.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับวันนี้ผมจะสอนวิธีการรับฮีโร่แบบฟรีๆนะครับแล้วก็มาพูดเตือนกับท่านผู้ชมตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะว่าห้ามทำตามนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีตามนี้แล้วนั่นเองนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับโอเคนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงนะครับไม่ขอเลยมากนะก็ขอแค่คนละ1ไลค์คนละ1ติดตามนะครับจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมมากๆเลยนะครับแล้วก็คลิปเมื่อวานนั่นเองนะครับคนดูค่อนข้างน้อยมากๆเลยทุกคนก็สำหรับใครนะครับที่อยากดูรีวิว skin ของอิกกี้นั่นเองนะครับผมเป็น skin ของน้องทาสแมวเนาะสามารถตามไปดูได้นั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมใหม่นะครับผมนะก็คือกิจกรรมของ skin ไฮยาเตะแล้วก็ skin ของยอนนั่นเองนะครับใครนะครับที่อยากจะมาลองดูนะครับว่าต้องใช้กี่คูปองต้องมีกี่คูปองนั้นถึงจะเหมาแบบอย่างนี้นั่นเองนะครับสามารถตามไปดูคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับก็ลงไว้แล้วเหมือนกันนั่นเองนะครับก็คือแบบช่วงนี้คนดูน้อยมากๆนะครับถ้าเกิดสมมติว่าคลิปนี้ยังมีคนดูน้อยอีกแล้วก็ยังมีคนกดไลค์ให้ผมน้อยอีกนะครับผมนะผมแบบ ท้อมากๆเลยนั่นเองนะครับผมนะผมก็พยายามอัปเดตกิจกรรมตลอดนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีคนกดไลค์ให้ผมเยอะๆแล้วก็ยังไงนะครับผมนะคอมเมนต์ให้กำลังใจผมหน่อยนั่นเองนะครับผมนะยังไงขอบคุณทุกคนมากๆนั่นเองนะครับผมที่ยังอยู่ด้วยกันเนาะโอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมวันนี้มีกิจกรรมของการแจกฮีโร่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับอย่างที่ผมอัปเดตไปเมื่อวานเลยนั่นเองนะครับผมนะก็คือกิจกรรมของฮีโร่เฮเลนนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็คืออัปเดตรายวันนั่นเองนะครับผมนะอัปเดตใหม่รายวันนั่นเองนะครับวันที่ 28 ถึงวันที่ 13 นั่นเองนะครับเข้ามาหน้าตาจะกิจกรรมนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับหรือว่าใครที่กดแบบนี้ไม่ได้นะครับผมง่ายๆเลยทุกคนเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนมานี่ทุกคนการผจญภัยของเฮเลนนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีจุดกำเนิดทุ่งดอกไม้นะครับก็คือน่าจะเป็นฮีโร่เฮเลนนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเพน่านะครับเพน่าจะทำการหายไปแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ผมขอย้ำตรงนี้ก่อนเลยกันนะครับก่อนที่จะเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่มีฮีโร่ของเพน่าแล้วนั่นเองนะครับไม่ต้องเลือกฮีโร่เฮเลนนั่นเองนะครับผมนะเพื่อนๆฟังผมดีๆนะครับสำหรับใครที่มีฮีโร่ของเพน่าแล้วไม่ต้องเลือกฮีโร่เฮเลนนั่นเองนะครับเพราะว่าฮีโร่เฮเลนสำหรับใครที่มีแล้วมันจะ แบบเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลยได้เลยนะครับ skin ของเพน่าที่เป็น limited ซีเอ้ที่เป็น heroic ก็เปลี่ยนอัตโนมัติเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะก็คือสำหรับใครที่มีทั้งฮีโร่แล้วก็ skin ของเพน่าไม่ต้องเลือกฮีโร่เฮเลนเด็ดขาดนะครับไม่งั้นจะเสียดายฮีโร่ที่จะเลือกต่อไปนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีหมวดใหม่นะครับพุ่มดอกไม้นะครับผมแล้วก็ดอกไม้บานนั่นเองนะครับอันนี้เป็นการประจนภัยของเฮเลนนั่นเองนะครับกดเข้ามานะครับผมจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ทุกคนอันนี้คือนะครับผมบอกเลยนะครับว่าเล่นเกมเดียวสามารถทำกิจกรรมตรงนี้ได้หมดเลยนั่นเองนะครับผมนะหนึ่งนะครับ login ตรงนี้ยังไงก็ทำได้อยู่แล้วนะครับได้ 40 นั่นเองนะครับเล่นโหมด 5v5 เพื่อนๆกดไปเลยครับผมโหมด 5v5 นั่นเองนะครับได้อีก 30 นั่นเองนะครับถ้าเกิดสมมติว่าตานั้นเพื่อนๆกดตาแรกและชนะเลยเรียบร้อยนะครับทำภารกิจสำเร็จนะครับผมได้อีก 20 นั่นเองนะครับเราก็ช่วยเหลือนะครับหรือสังหารศัตรูนะครับให้ได้ครบ 5 ตัวนั่นเองนะครับผมว่าเกมนึงอ่ะยังไง 5 ตัวผมคิดว่าได้อยู่แล้วนะครับรวมทั้งสังหารแล้วก็ช่วยเหลือนะครับให้ครบ5เนาะยังไงได้อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมนะก็คือทีเดียวนะครับสามารถรับได้หมดเลยนะครับผมนะก็คือเล่นเกมเดียวเก็บได้หมดเลยนั่นเองนะครับก็วันหนึ่งนะครับผมนะมันจะได้ทั้งหมด 130 คะแนนนั่นเองนะครับผมนะก็คือปลดล็อกอันแรกนะครับจะปลดล็อกที่ 100 นั่นเองนะครับอันที่ 2 130 นะครับอันที่ 3 อันที่ 4 ก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับพอปลดเข้ามานะครับผมนี่มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะก็คือภารกิจฤดูกาลต่างๆนะครับและสำคัญยังได้บัตรตรงนี้นะครับบัตรตรงนี้นะครับสามารถไปแลก skin ของวูคองได้นั่นเองนะครับในเดือนหน้านั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้นั่นเองนะครับเห็นปะแล้วต่อไปนะครับเราก็ต้องรอนั่นเองนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดบทที่2นะครับอันแรกนะครับเราได้แล้วนะครับก็คือบัตรสีฟ้านั่นเองนะครับอันที่2ถ้าเกิดเราเปิดเราจะได้เป็นกุหลาบเสน่หานั่นเองนะครับอันที่3นะครับถ้าเกิดเราเปิดนอนเราจะได้เป็นคัมภีร์ทั่วไปนะครับผม20 เล่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าเกิดเราเปิดนอนเราก็จะได้ลูกแก้วฟรีๆ1ลูกนั่นเองนะครับตอนนี้ผมมีลูกแก้วอยู่ที่198 ลูกทำไมมันเยอะจังวะทุกคนนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 4 บทนั่นเองนะครับผมหวังว่ามันคงจะไม่บั๊กอะไรอีกนั่นเองนะครับเพราะว่ากิจกรรมเปิดบทอะไรเงี้ยทุกคนมันบั๊กค่อนข้างบ่อยมากๆเลยนั่นเองครับบางทีก็รับฮีโร่ไม่ได้บางทีก็แลก skin ไม่ได้นะครับผมอะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดนะครับสำหรับบั๊กเกี่ยวกับสายฟรีนั่นเองนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราเปิดครบ4บทเราจะได้อะไรนะครับเพื่อนๆสังเกตมาที่ข้างล่างนั่นเองนะครับแพ็คเลือกฮีโร่นั่นเองนะครับนะแพ็คเลือกฮีโร่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีฮีโร่ใหม่เฮเลนด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีคาเฟนี่มีมุลานะครับมีเซลฟิตแล้วก็มีวูคองนั่นเองนะครับจะมีทั้งหมด 5 ตัวนั่นเองครับที่เขาใส่เฮเลนเข้ามาตรงนี้นะครับก็คือสำหรับคนนะครับที่ไม่มีเพนานั่นเองนะครับสามารถทำกิจกรรมนี้เพื่อเลือกฮีโร่ใหม่เฮเลนได้เลยนั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกใครมีเพนาแล้วไม่จำเป็นต้องเลือกเฮเลนนะครับสามารถไปเลือก4ฮีโร่ที่มีตามนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเฮเลนอาจจะถูกเปลี่ยนแบบว่าเพน่าจะถูกเปลี่ยนเป็นเฮเลนอัตโนมัตินั่นเองนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ทำภารกิจเสร็จนะครับผมมีเพน่าอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเลือกนั่นเองนะครับย้ำหลายรอบมากๆเพราะว่ากลัวเพื่อนๆจะเลือกผิดนั่นเองนะครับผมนะในนี้ก็มีทั้งหมด 4 ตัวได้เลยนะครับผมนะคาฟินี่ก็เล่นดีเล่นได้เลยนั่นเองนะครับในแข่งนี้เห็นบ่อยมากๆเลยนะครับแล้วก็มูลาดนะครับผมที่เอามาเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามีการ buff เกิดขึ้นตอนนี้นะครับก็สามารถเล่นได้แล้วเองนะครับผมนะก็ต้องอยู่ในทีมที่ดีด้วยนะครับพอที่สำคัญมูลาดนะครับผมจะเอาเป็น skin ของเซนิสึนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็น skin ของเป็นฮีโร่ของเซลฟิตนั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าจะมาทำเป็น skin ของอิโนสึเกะนั่นเองนะครับก็แจกมาไล่ๆกันเลยนั่นเองครับแล้วก็สุดท้ายนะครับวูคองนั่นเองนะครับบอกเลยนะครับว่าเป็นฮีโร่ที่ตอนนี้ กลับมานิยมค่อนข้างมากนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเป็นฮีโร่ที่แบบล้วง carry ที่ทีเดียวหายล้วงตัวบางนี่ง่ายสบายเลยนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญก็สามารถเป็น offlane ที่ดีได้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวูคองนั่นเองนะครับก็จะเป็นฮีโร่ทั้งหมด 5 ตัวตามนี้นั่นเองนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับเพื่อนๆอยากเลือกฮีโร่ตัวไหนกัน หรือว่าตั้งใจจะเลือกตัวไหนอะไรเงี้ยทุกคนคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับว่าจะเลือกตัวไหนกันนะครับคอมเมนต์กันเยอะๆนะทุกคนนะยังไงฝากคอมเมนต์กันด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมนะตอนนี้เนาะก็มีกิจกรรมตัวนี้นะคนก็คือชนะรับไอเทมฟรีนั่นเองนะครับในกล่องนี้นะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับจะเป็น skin ของสลิมนะครับแล้วก็ skin ของซานีนั่นเองนะครับแล้วก็บัตรป้องกันดาวอะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่ออิโมจิบัตรชิ้นส่วน skin นะครับบัตรชิ้นส่วนฮีโร่นั่นเองนะครับชิ้นส่วน rune 100 ชิ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ก็สามารถน่าจะรับได้วันละ 1 กล่องนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตัวนี้เนาะก็ยาวไปถึงวันที่ 4 เลยนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับใครที่ยังไม่มี skin ของสลิมแล้วก็ skin ของซานิสสามารถมาทำตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ skin ของสลิมก็จะเป็น skin ตัวนี้นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมผมใส่อยู่เลยนั่นเองนะครับเป็น skin ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับสำหรับสลิมตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็น skin ของซานิสนั่นเองนะครับผมนะ skin ซานิสนะครับผมนะก็จะเป็น skin limited ตัวนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะไหนว่าไหนว่าไหนว่านี่เป็น skin limited ตัวนี้นั่นเองนะครับที่สามารถรับได้นั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีนั่นเองนะครับก็สามารถมาเปิดลุ้นเพื่อรับ skin ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็ถ้าเกิดคนดูน้อยอีกผมก็จะท้อมากๆเลยทุกคนยังไงคอมเมนต์ให้กำลังใจผมกันเยอะๆนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนั่นเองนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่เว็บมุมเกมช็อปนั่นเองนะครับนั่นก็เป็นเว็บสุ่มของรางวัลนะครับผมแล้วก็ item code ต่างๆนั่นเองนะครับจะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนี่ item code ก็จะมีตามนี้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสุ่มด้วยนะครับแล้วก็วิธีการเติมเงินนะครับผมเติมผ่านธนาคารนะครับหรือว่าพร้อมเพย์นั่นเองนะครับเราก็สามารถใส่จำนวนเงินที่เราจะเติมนะครับผมแล้วก็กดยืนยันแล้วมันจะมี QR code แบบนี้นะครับเราก็สามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับก็เครดิตจะเข้าประมาณ1-2 3 นาทีนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็มาอยู่ระบบการสุ่มแล้วนะครับผมสุ่มแบบนี้นะครับผมก็สุ่มครั้งละ30เครดิตนั่นเองนะครับผมโอเคครั้งแรกเราจะได้อะไรครับผมได้อะไรได้อะไรอันนี้มันไม่มีของรางวัลที่ไม่ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางอันที่มันจะเกลือด้วยนั่นเองนะครับอุ้ยครั้งแรกได้370เลยเหรอครั้งที่2ครับผมโอ้โห12คูปองโอเคนะครับวิธีการแลกของรางวัลก็สีเขียวๆข้างล่างนะครับแล้วมันก็จะเป็นแต้มเนาะเราสามารถใส่ Open ID ได้นะครับนี่ Open ID ก็คัดลอกตามนี้เลยนะครับแล้วเราก็กดแลกของรางวัลได้เลยนะครับผมก็คือของคูปองมันจะเข้าไปในระบบเลยนั่นเองนะครับก็ใครอยากใช้บริการคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับผม
Focus on yourself first.